ให้คนเมาดอเรียไว้ อ่าให้ผสมโค้ก ให้ผสมพวกแบบน้ำหวานอะโค้กอะไรอย่างเงี้ยโค้กสไปรท์อะไรอย่างเงี้ย
ตายพี่
ก็
โอ้ยเฮียแล้วมึง
ลองเห็นว่า
กี่บาท
ยังปกติอยู่
ได้ก็มาดิครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมเติมได้ยังวะ
จำ support ที่ในใจของพี่ได้ปะที่พี่บอกอะ
ไม่ได้
อยู่เขาก็ชวนพี่มาเว้ย
เอาเลยพี่ what the fuck
เขาชวนกูมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนดักวิ่งหางจุดตัวเลยสัตว์ กูลืมไปกูไม่ใช่ fighter
แล้วใครมาอยากแกนี่อีกเลยวะ จะเป็นใครมา
แวนมันพี่แวนมันหยามผมพี่
มาดิ
เดี๋ยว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 กูติดหินเพื่อน
ดอเรียหลุดไง เอาดอเรียมาไม่ได้หรอกที่หาย ถ้าสมมติว่าไฮโลมาก็คือแบบไอ้เหี้ย แบบเลย
เฮียปอมตีอย่างแรงเลยเฮียเก็บ stack มาเรื่อยๆแรงชิบหาย
พี่ไม่ใช่อะไรนะคือดอเรียกับ ไฮโลมันทำศัตรูหยุดเวลาได้นะ
Time to stop
ย้อนเวลาไม่ใช่หยุดเวลาพี่
ใช่
มันเป็นความสามารถของไนโน่อะ
พี่ไปเล่นไฮโลมาแล้ว
ใช่ความสามารถไม่อันติมัน
เล่นยากชิบหายเลยดอก
ความสามารถมันอะไรเนี่ย เพราะในเรื่องมันก็ย้อนเวลาอยู่ละ
พี่ไปเล่นไฮโลมาแล้วแม่งเล่นยากจริงแบบนี้เลยอะ
เดี๋ยวผมเล่นเองพี่ง่ายนิดเดียว
เอ้ยแดนระวังนะ ไปบนไปบนแดนมาลงล่างนะ
สรุปไปโอ้ตัวเฮียขึ้นบน
เหี้ยอะไรวะไม่เอาไม่เอา
ไม่ถึงตัวอื่นอะไปบนมีฟิวลงล่าง
คิกซี่บอลบอลสาม ใครโหนไปวะนะ
กูได้แค่นี้แหละ ไม่ได้อะไรเลย
ดาเมจไม่พอ
กลับไปฟาร์มป่า เลือดดีมังกร
มา
เธอไม่เอา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยใครมาอันนี้กับ ซับกูวะ ให้ผมเอามันไหมพี่ ไอ้คิกซี่อ่ะ
ได้พี่ ใครพี่วะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพี่หมดอ่ะ
พี่ผมเจอแวนพี่ แวนวิ่งหนีผม ไม่ต้องให้ผมเลือดเหลือแค่นี้
มันกลัวพี่อะดิพี่
ผมจะโดนตายผมจะโดนไอ้ม่วงตาย
ดาว
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
จะออกเกาะเผาด้วยไอ้เหี้ย เผาไม่งก็คม
เรื่องนี้ก่อไฟก็ดีเลย
ใช่อะไรก่อไฟตีเฉยๆก็เลือดลดพวกมันลด ถ้ามันออกกันเวทก็เรียบร้อยกูเอ้ยแต่ถ้ามันออกกันเวทมันก็ลดอยู่ดีนะเว้ยเพราะ
วิ่งฟาร์มก่อน
skill หนึ่ง skill โจมตีปกติแม่ง 3 damage
ไม่ทูนะทรี
ไม่ถูก3
เฮ้ย กูยังไม่ตาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวจะเอามันขึ้นหน่อย มันเจอฟิวก่อน
หนีก็หนีมา
มันขึ้นไปบนนะฟิวขึ้นไปบน
โอ้โห พี่ขอโทษพี่
เฮ้ยมันไม่ตายอ้าว สวย
โอ้ย
เยอะ
กูชนนิดเดียวเองอ่ะชนไม่ทันกงจักรปัดกูก่อน
เห็นกงจักรเป็นดอกบัว
แบบกู มันท้าดวลกันอ่ะแล้วแขนกูไปข้างเดียว สรุปกงจักรมาปัดแขนกูก่อน
มึงมองกงจักรเป็นดอกบัว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ก็ด้านสถานะดีสุดแล้วเดี๋ยวกูขึ้นอากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างไอ้นี่เดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นนะไอ้สัตว์ มึงเกี่ยวอะไรนะ มึงทำอะไร
เมื่อกี้คิกซี่ไม่ตายเฉยเลยโดด
ได้ไงมัน flicker หนีไอ้เหี้ย แล้วมันตันกูหรือมัน flicker หนีอ่ะสุดยอดมาก
พี่ผมไกลพี่
รู้แล้วทำไมกูไม่ถึงเลยอ่ะตัวมาแบบ
ดูเลือดมันดิ
หายไปครึ่ง
ดูเลือดมัน support ไอ้สัตว์
คิกซี่อยู่นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ย อยู่นี่ What the fuck อยู่นี่ มึงหมายถึงตัวไหนอยู่นี่เนี่ย
คิกซี่
เฮ้ยเอาดิเพื่อน
สวยจุย
เฮ้ย
มึงไม่ได้สักตัวเลยปวดฝั่งกูยับอ่ะ
กูล่ะ
เออหลานเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย ออกของเป็นด้วย ไอ้ที่จะออกของลูกกูดาวที่ออกจากเกาะทำไม
ลาก่อน
skill หนึ่งไม่ก็ล้างไอ้เหี้ยนี่เราลดเกาะไอ้ศัตรูเนี่ย skill หนึ่ง
แดนสลับ
หลบ
กูมาเติมแล้วกูมาเติมแล้ว
ตัดเลือดมันตัดเลือดมัน
น็อก
ตัดเลือดมาแล้วกูตัดเลือดมันแล้ว
เดี๋ยวถ้าเปียกูเข้าไปแค่น็อก
Your team has destroyed a tower. จบได้เพื่อนจบได้
ขึ้นบนอ่ะ
แดนไปบนเลยแดน แดนวับไปบนเลยแดนวับไปบนเลย
เดี๋ยวกูว่าไปก็ได้เงินกู
จะเอาปะล่ะ
พุ่มไม้ด้วย
จะเอาปะล่ะ Team has destroyed a tower. ก็ได้แค่พุ่งมานี่หว่า สวยได้เพื่อน ตอนเนี้ยคิกซี่มี
เอ้า อุ้ยเยอะสุดแทน ไม่โดนที่นี่อะไร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ยเฮียฟิกเกอร์หนี
Arai Wa
ที่แวนไอ้ยี่พิกซี่สัตว์ สี่คน
โอ้โหเหี้ยทีเดียวตาย
ทำไมมันมี flicker กับมึงวะมันอยู่กับกูมันไม่ flicker เลยนะเว้ย มันหมดไปแล้วไอ้เหี้ย
ที่แวนฟิกเกอร์หนีกูสัตว์
กูแค่เผา carry carry ก็เดินไม่อยู่ เหี้ยอะไรเดี๋ยวมึงอะมึงห้าวจังวะ
เชื้อวิจารณ์ยังอยู่
ไม่ยิงหมดเลย
จิตวิญญาณ fighter มันยังอยู่
<laughs>
เก็บตัวบนดีกว่าที่เนี่ย เออ
แล้วกูไม่วับในพุ่มด้วยไง
แล้วมึงจะยืนใกล้พุ่มแล้วก็วาง
แม่งหนีกูได้ทุกตัว
ตอนที่มึงก็สามารถตามได้นะเว้ย
เออที่มูหลาดมันไม่ได้
แต่ skill มึงหมดก่อนอะ Arai Wa
เกี่ยวสองรอบไหม
เฮ้ย มึงอาจจะมูดาด้ายังไม่เก่งมาก
เฮ้ยปอนกูกำลังไป
เรียบร้อยไอ้เหี้ยแวนตายบอกแค่นั้นแหละ
ล็อก กูจะล็อกไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเดิน
เฮ้ย carry ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
support ก็สนุกเหมือนกันนะนี่
เออ
ตามทันแล้วพอเราเนี่ยที่ตาม
Super creep
เออ
เออ
เฮ้ย
ถูกส่งออกไปแล้ว
อ้อยหลังเกมไม่ใช่ต้นเกม แต่นี่มันยังกลางเกมอยู่เลยเว้ย8 นาทีเนี่ย ไปกลางเกมได้ ไม่มีใครมาอยู่กับกูเลยอ๋อเฮียตายสี่ตัว เฮียเลย มันชิวจังวะตอนเนี้ย
กูไม่รู้อ่ะ
ตายอยู่หนึ่งฆ่าสอง
ไอ้นะกูเล่นกิฟซี่ไงตัวไม่ได้เลย
เล่นถ้าเล่นไม่เกิดก็ไปป่า
ต้องหวังอะไรนะเปล่า
เดี๋ยวยี่กูไม่ใช่ป่านี่หว่า
เล่นเล่น
กูจะตาย มันตีแรงดูมันตีเดี๋ยวมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดไอ้พวกที่เนี่ย
มูหลาดมันเล่นเป็นไหมเนี่ย
สโลว์สโลว์สโลว์มัน มันมาเคลื่อนที่มันมาเคลื่อนที่
สวย
เอ้า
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 มันเจอเลน support ไปกลัวเลย
นี่กูตานี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
โอเค